ตีสามสี่สิบนะครับวันนี้ก็เป็นแต่ช่างที่เรียบร้อยนะครับในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์โยคาบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับเริ่มคู่แรก สิบโมงตรงนะครับจะขยับมาเร็วหน่อย สอง ชั่วโมงนะครับเพื่อการถ่ายทอดสดของช่อง พี พี ที วี นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากเช่นเคยนะครับผมก็ตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับเปิดหัวด้วยซุปเปอร์บอล วี เค เขาใหญ่เจอกับกำไรหยกสวนหาดปีกไม้นะครับหนึ่งร้อยหกปอนด์ยังไม่เคยเจอกันกำไรหยกมาเกินอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่านั้นก็สบายๆนะครับส่วนทางด้านซุปเปอร์บอลนะครับผมก็มาพอดีไม่มีปัญหานะครับคู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับเรื่องฝีมือเนี่ยแน่นอนว่ากำไรหยกเนี่ยอาจจะดีแต่ลูกหนักลูกแรงลูกบูลูกสู้ซุปเปอร์บอลก็ดูไม่เป็นรองนะครับคู่นี้ต้นๆผมมองว่าล่ารุนซุปเปอร์บอลมีโอกาสบวกนับบวกน็อกด้วยหมัดด้วยศอกก่อนนะครับส่วนคู่ที่สองศรีธนญชัยสุจีบะหมี่เกี๊ยวเจอกับจอมทัพสทเหยี่ยวบางแสนนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับจอมทัพนะครับมาพอดีเช่นเดียวกับศรีธนญชัยไม่ต้องลดเลยนะครับผมจังหวะฝีมือจะอยู่ที่ศรีธนญชัยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นมวยที่ครบเครื่องนะมีนอกมีในแต่จอมทัพเนี่ยมันเดินบู๊เดินแลกไม่หยุดนะครับผมมองว่าถ้าจะเล่นเล่นจอมทัพนี่สบายใจกว่าเดินบู๊เดินอัดเดินไล่บทเบียดนะครับผมมีโอกาสที่จะปิดเกมได้ไปปลายนะครับมีโอกาสพลิกได้ถึงแม้ว่าเป็นรองนะครับส่วนคู่ที่สามอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์มาพอดีบราซิลบูซูล่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสี่มาลดจุดสี่แป๊บเดียวไม่มีปัญหานะครับเข้าห้องน้ำชุดเดียวผ่านบราซิลวันนี้รูปร่างเนื้อตัวดีมากนะครับดูกล้ามเนื้อดูรูปร่างดูเขาเรียกว่าสมส่วนสุดๆนะครับส่วนอสูรน้อยเนี่ยก็มาเคลื่อนไหวได้ สามสี่ ไฟต์นะครับก็ถือว่าเป็นมวยที่หัวใจสู้ดีแต่เรื่องความหลากหลายผมมองว่าเป็นรองบราซิลบราซิลมีลูกหนักด้วยนะผมชอบบราซิลครับวันนี้ดูดีกว่าอย่างครับแล้วก็คู่เอกนะครับสิงห์สยามพิบูลหลายนะครับเจอกับเพชรทองไลออนห้าห้าหรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับสิงห์สยามมาลดจุดสี่นะครับเพชรทองมาพอดีนะครับเพชรทองก็ได้เรื่องลูกบูลูกสู้ทางด้านสิงห์สยามก็ได้เรื่องฝีมือจังหวะแข้งซ้ายนะครับผมมองว่าต้นๆน่าเข้าสิงห์สยามไปก่อนแล้วก็ซื้อขายออกตัวเอานะครับเพชรทองเป็นพวกที่ต่อยหมัดเตะขาบ้าดีเดือดมีโอกาสพลิกชนะน็อกได้ไปปลายนะครับก็ดูแล้วความน่ากลัวเนี่ยเพชรทองถ้าต่อยไม่โดนเนี่ยผมมองว่าฝีมือของสิงห์สยามเนี่ยก็ดูดีกว่านั่นเองครับเอาฝากไว้สี่ตัวหน่อยครับทางด้านซุปเปอร์บอลจอมทัพบราซิลแล้วก็สิงห์สยามนะครับตามนี้ครับใครรักและชอบเชียร์ก็ตามมาได้ก็เป็นสนะหน้าตาช่างนะครับผมก็ส่วนได้ไม่ว่ากันนะครับผมนี่ก็เป็นมวยรักมวยชอบนะครับติดตามได้ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับทางเพจ Muaythai สองพัน ดูไปถึงคลิปย้อนหลังทาง YouTube Channel Muaythai สองพัน เช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ